ใครครับที่สนใจเติมเกม e ีฟุตบอลครับผมขอแนะนําเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า100%ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับผู้ชมกับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคคลิปนี้ผมมาคาดการ์ครับ p l a y e r of the w e e k ในยูฟ่าแชมเปียนลีกครับยูฟ่าแชมเปียนลีกที่ฟอร์มดีๆใครฟ้องคนโหดครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ To hold on to, to hold on to, give me something to hold on to, to hold on to. และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับถาาใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนะักบอลผ่านล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ